สวัสดีค่ะ นี่คือรายการ CPW Weekend พบกับพี่ไปนะคะ นางสาวสโรชาหึกขุนทศ มาเริ่มที่กิจกรรมแรกกันเลยค่ะ กับกิจกรรมลูกเสือเนตรนารีในพิธีประดับดาว ดวงที่ หนึ่งถึงสาม ของนักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาตอนต้น และพิธีเข้าร่วมประจำกองลูกเสือสามัญของนักเรียนประถมศึกษาปีที่ สี่ ค่ะ เพื่อให้ลูกเสือเนตรนารีมีระเบียบวินัย มีความรับผิดชอบในหน้าที่ รู้จักแก้ปัญหาอุปสรรคต่างๆ มีความเป็นผู้นำและผู้ตามที่ดี และนำประสบการณ์จากการเรียนการสอนไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันได้ มาต่อกันที่กิจกรรมทัศนศึกษาแผนกปฐมวัย ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ หอดูดาวท้องฟ้าจำลอง โรงเรียนชลประทานวิทยา วันที่ เจ็ดถึงแปด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เพื่อเป็นแหล่งศึกษาหาความรู้จากการจำลองเหมือนจริงทางด้านดาราศาสตร์ เช่น การดูดาว ตำแหน่งของดวงดาว กลุ่มดาว ดาวฤกษ์ ดาวเคราะห์ต่างๆ ไปชมภาพบรรยากาศกันเลยค่ะ โครงการภาคภาษาอังกฤษ English Program ได้จัดกิจกรรมการแข่งขัน Spelling Bee Competition สองพันยี่สิบสาม ป หนึ่ง ถึง ป หก ค่ะ ได้จัดขึ้นระหว่างวันที่ หกถึงแปด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เพื่อเป็นแรงจูงใจให้นักเรียนเรียนรู้การสะกดคำมาตรฐาน และเพื่อพัฒนาทักษะและความรู้ภาษาอังกฤษ โดยเฉพาะด้านการสะกดคำและการฟังค่ะ วันนี้พี่ไปขอปิดท้ายด้วยภาพบรรยากาศการแข่งขันกีฬาสีและการซ้อมเชียร์ของแต่ละสี ตามมาดูกันค่ะว่าจะขยันขันแข็งและเข้มข้นกันขนาดไหน ไปชมกันเลย นอกจากชัยชนะจะเป็นสิ่งที่นักกีฬาทุกคนต้องการให้เกิดขึ้นกับทีมแล้ว สิ่งที่ไม่ควรมองข้ามเช่นกันก็คือ ความมีน้ำใจนักกีฬาค่ะ เพราะกีฬาสอนให้คนเรารู้จักแพ้ รู้จักชนะ และรู้จักอภัย วันนี้หมดเวลาลงแล้ว สัปดาห์หน้า CPW Weekend จะมีอะไรมาอัปเดตอีก อย่าลืมติดตามกันนะคะ วันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย